สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะโอ๊ยไม่ได้อัดนานเกินก็เออแต่มาเล่าให้ฟังเดี๋ยวเห็นใน Facebook แล้วทุกคนแบบว่าโอ๊ยเพื่อนเป็นดาราเห็นนึกว่ากูเล่นเป็นนางเอกไม่ใช่นะคะคือไอ NCIS เนี่ยมันเป็นแบบว่าทีวีโชว์ที่เขาเรียกว่า procedual r แล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบพวกหนังตำพวกแบบทีวีโชว์ตำรวจทีวีโชว์แบบ Grey's Anatomy อะไรเงี้ยที่มันเป็นเหมือนแบบ ทุกตอนก็คือมาถึงปุ๊บก็จะแบบอ่ะมีคนร้ายเสร็จปุ๊บก็ต้องแบบสืบสวนอะไรเงี้ยแล้วตอนท้ายก็ปิดคดีเป็นตอนตอนอะไรเงี้ยไอโรงพยาบาลก็เป็นแบบอ่ะมีคนป่วยป่วยมาถึงก็อ่ะแก้ไขเหตุการณ์อ่ะ,าห,าอะหายป่วยหรือว่าแบบตายหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ่ะจบตอนแบบอะไรเงี้ยเสร็จปุแบบ๊บไอตัวละครหลักพวกเนี้ยพวกแบบ ในเกรซนาโตมีมีกันอยู่กี่คนตัวละครหลักๆที่เราสนใจชีวิตมันอะ่ะเออไอพวกเนี้ยเรียกว่าแบบซีรีส์เรกูล่าอีพวกเนี้ยคือแบบอีพวกราคาแพงอีพวกดารานะแล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะมีลำดับขั้นของนักแสดงแบบลดหลั่นกันไปจากที่แบบเป็นซีรีส์เรกูล่าก็จะมาเป็นรีเคอร r i ิงหรือว่ารีเคอร g ิงเสตาอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าสมมติว่าเป็นเป็นแม่ผัวของพระเอก ไม่เป็นแม่ผัวของนางเอกหรืออะไรเงี้ยเป็นแบบว่าเป็นเป็นญาติเป็นอะไรที่แบบมีโผล่มามากกว่าหนึ่งครั้งแล้วก็มีบทบาทมีแบบว่ามีนามสกุลมีอะไรเงี้ยมีมีที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ว่าแบบไม่ได้อยู่ประจําแบบนานๆโผล่มาทีอะไรเงี้ยก็คือแบบโผล่มามากกว่าหนึ่งครั้งคือ Recurring แต่ recurring guest star ก็คือเป็นแบบว่ามีมีบทเป็นเรื่องเป็น,านราวเนอะคือ,อสมมุติว่ามึงอยู่ในเกสต์นาโตมีแล้วมึงก็เป็นคนแบบโบกี้แบบยื่นยื่นยื่น ยื่นมีดยื่นอะไรให้หมอเนี่ยก็มาทุกตอนอันนี้ก็รีเคอร์ริงเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะแบบปิดหน้าไม่ได้มีบทพูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรีเคอร์ริงเฉยๆแต่ว่าที่ซีรีส์ระกูล่าเสร็จปุ๊บรีเคอร์ริงเกสตาอ่ะเสร็จปุ๊บเกสตาเกสตาก็จะเป็นพวกที่เหมือนกับว่าโผล่มาในตอนนั้นแล้วตอนนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับมันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเออ่ตอนนี้ในเกรสนาโตมีมีผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจโตอะไรเงี้ยแล้วก็คือเรื่องราวก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้คนคนนี้ที่แบบมีโรคหัวใจโตก็เป็นตอนนี้เกี่ยวกับคนคนนี้แต่ว่าพอโรคหัวใจโตหายไปเขาก็อกไปสู่สุขติไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้แบบก็จบก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเรื่องของคนนี้ต่อตอนหน้าก็เป็นเกสตาคนใหม่นึกเหรอไหแต่ถ้าแบบอีหัวใจโตแม่งกลับมาอีกในซีซันข้างหน้าอะไรเงี้ยก็เป็นแบบรีเคอร์ลิงเกสตา่ะ,ะเสร็จปุ๊บก็เป็นโคสตา่ะโคสตาก็ อย่าคืออันที่เราเป็นในรอบนี้ที่เล่น NCIS LA ก็คือเป็นเหมือนแบบมึงมาตอนเดียวนี่แหละเราก็แบบว่าบทอาจจรไม่ได้แบบเกี่ยวข้องกับมึงมากแต่ก็คือมึงมาตอนนี้แล้วมึงก็มาเล่นมีบทพูดบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเห็นมากกว่าเดินผ่านไปผ่านมาคือโคตานี่คือกอนสุดท้ายแล้วคือแบบว่าเฮ้ยโคตา้าแบบเฮ้ยมีบทพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าล่างสุดเนี่ยก็คือเขาก็คือเอ็กซ์ตร้าคือ Background, แบ็กกราวน์อะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนแบบ ไม่ต้องออดิชั่นคัดรูปเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบอกให้มาเมื่อไหร่อะไรก็มาแล้วก็เสื้อผ้าของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยเล่นแล้วเคยเล่นเป็นเอ็กซ์ตร้าทั้งเมืองไทยทั้งเมืองนอกอะไรเงี้ยก็แบบว่าก็ก็เหมือนกับว่าเออเราก็ไปที่กองถ่ายตอนแรกก็งงๆมึงคือตอนนั้นไปเป็นเอ็กซ์ตร้าก็แบบไปกับเมียแล้วก็ไปเป็นแบบว่าซีรีส์ชื่อว่า Better Things ฉันยังไม่รู้เลยว่าแบบมันออกเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรเงี้ยเป็นแบบให้เดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่า แล้วก็ให้เอาเสื้อเราเองอมาเปลี่ยนเพื่อแบบว่าเป็นแบบหลายวันอะไรเงี้ยเหมือนแบบอ้าวเดินผ่านไปก็สร้างเรื่องกันเองเว้ยเบบี้ไปกินกรีนจูสจะเดินไปทางน,านู้นสักนึงเบบี้ไปกินสเต็กแล้วก็เดินไปทางนู้นคือเหมือนแบบไม่มีอะไรมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นแบบไม่ได้ต้องมีบทมาให้ไม่ได้ต้องมีอะไรคือแบบว่าเอาเดินผ่านไปผ่านมาเป็นร่างกายอยู่ข้างหลังมัวมัวหรือว่าแบบเห็นหน้าผ่านไปแล้วแบบว่าก็จบไปอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบล็กเกลวิกสตา้าอะไรเงี้ยแล้ววันที่เราไปที่กองถ่ายก็คือแบบอุ้ยเขาดีมากคือเหมือนกับว่า นี่ที่เห็นว่าเสื้อผ้ามีรูเนี่ยนี่คือพังนะคะพังคิดมาแล้วเป็นสไตล์ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ก็คือ,อไอพวกแบบเราไปถึงกองถ่ายเขาก็จะเหมือนกับว่า treat เราเหมือนเป็นแบบเป็น c a s เลยเพราะว่าแบบ audition ออเข้ามาอะไรย่างเงี้ยยูอ u d i t i o n สองประโยคของกูเนี่ยก็ออ d i t i o n เข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็นับว่าเราเป็นแคสสามารถแบบนั่งเก้าอี้มีชื่อเลย <c oughs> ไม่มีชื่อเราหรอกนะแต่หมายถึงว่าแบบเขาก็จะมีที่ให้นั่งแบบแบ่งแยกอะไรเงี้ยคือเขาจะแยกว่าแบบอันนี้ c a s อันนี้ แบ็คกราวด์เอ็กซ์ต้าอะไรเงี้ยแล้วคือพวกเอ็กซ์ต้ามันก็จะมีอย่างนี้เราด้วยนะมีระบบแบบเอ็กซ์ต้าประจำอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่โควิดอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะให้เอ็กซ์ต้ามันอยู่ในแบบอยู่ในปริมาณที่ไม่เยอะมากไม่แบบมั่วซั่วมากอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเอ็กซ์ต้าอยู่ใน20คนแล้วก็ใช้อยู่ใน20คนเนี่ยเหมือนแบบมีคนหนึ่งที่มาเป็นเอ็กซ์ต้าในกองถ่ายวันนั้นนะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นแบบเป็นเอ็กซ์ต้าในกองออ a อเมริกันที่เป็นแบบว่าช่อง C w อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบว่า,าใช้อยู่20คนนี่แหละแบบแล้วมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนมหาลัยต่างๆแบบโรงเรียนมอปลายอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็คือเหมือนแบบเป็นนักเรียนของทุกโรงเรียนเลยกูเป็นเอ็กซ์ตอร์อะไรเงี้ยก็คือแบบใช้อยู่แค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็คือแบบไปเขาก็แยกกันเลยในชะ่ปแะบบเราก็เหมือนกับว่าแบบก็แบบไปเจอคนคนนึงแบบกำลังจะกลับบ้านแล้วอะก็เหมือน,นออแบบว่อาอ้าวเธอแบบเป็น เล่นเป็นอะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบไม่เห็นกันอะไรเงี้ยแบบเออเธอเล่นเป็นอะไรเขาก็หันมามองฉันแล้วก็แบบเธอเล่นเป็นอะไรฉันก็เล่นเป็นนั้นแหละฉันอันเดอร์สแตดี้เธอกูแบบฮะมึงมาอันเดอร์สแตดี้อะไรกูกูแบบโอ๊ยมีอยู่สองประโยคแล้วแบบว่าแต่ประเด็นก็คือมันก็คือเหมือนแบบมันเป็นสแตนด์อินคือไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นสแตนด์อินประจำของของ NCIS LA เหมือนกับว่าแบบมันก็ไม่ได้แค่อันดี้อันเดอร์สแตดี้ฉันคนเดียวคือมันก็จะแบบว่า เหมือนแบบเป็นคนไปยืนแทนอะคือเหมือนกับว่าซึ่งเราก็แบบว่าเฮียก็เรียกกูก็ได้อะไรเงี้ยกูก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นที่จะต้องไปทำหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าแบบเออในกรณีที่แบบโอ้ยเฮียแดดร้อนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบหน้าแต่งหน้าเมือกหมดแล้วหน้าที่แต่งมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเป็นการให้มายืนล็อกคิวเฉยๆหรือว่าแบบเอออะไรประมาณนี้คือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขาอะไรเงี้ยก็จะมีแบบแก๊งประจําที่ทําอยู่แบบเป็นรายได้ประจําแบบเออเป็นสแตนด์อินให้กับ ทีวีซีที่เรื่องนี้นอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบเออสแตนอินแทนตัวเอกบ้างแทนตัวนู้ตนตัวนี้อะไรเงี้ยเขาก็แทนหมดแล้วแบบฉันก็เขาก็ต้อนรับเลี้ยงดูชันเหมือนเป็นแคสเหมือนกับว่าแบบเออเป็นโคสตาร์เป็นอะไรเงี้ยฉันก็แบบอ้ยดอกตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ฉันก็เขิน่ากไหมเพราะว่าแบบอีดอกกูพูดสองประโยคอะไรเงี้ยมีแค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็ไปเจอแบบว่าเป็นหน่วยสวา่างแบบว่ามาเหมือนพาสันออกจากรถอะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็บๆๆแ,แบบเขาก็ทักว่าเหมือนแบบเอ้ยเนี่ยแบบ เ,เป็นเอ็กซ์ตาเหมือนกันเหรอหรือว่าเป็นเดย์เพเยอร์เดย์เพเยอร์คือโคสตานี่แหละก็คือเหมือนแบบมาเล่นวันเดียวอะไรเงี้ยบางทีแบบคิวถ่ายมันจะแบบวันเดียวอะไรเงี้ยแต่อย่างของเรานี้แม่งติดอยู่ในรถบัสหลายวันเป็นไม่ไม่ไม่ใช่หลายวันมันคือ,คอช่วงเวลาเดียวนั่นแหละแต่หมายถึงเขาต้องใช้เวลาถ่ายหลายวันเดี๋ยวจะมีแบบฉากนู้นฉากนี้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่ามีคิวถ่ายประมาณสี่ห้าวันอะไรเงี้ยแล้ววันไหนที่เขาไม่ถ่ายเขาก็แบบ จ่ายตังค์นะเว้ยว่าเหมือนแบบล็อกคิวเอาไว้ไม่ให้มึงไปแต่ละแต่แต่ทำอย่างอื่นเผื่อเขาจะแบบใช้เราขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเสร็จก็บอกเป็นเดย์เพเยอร์เหรอตอนนั้นกูยังไม่รู้เลยว่ามันแปลว่าอะไรคือแบบน่าโง่มากลเลยก็แบบอ๋อก็คิดคิดคิด,คดแล้วก็แบบเออใช่แหละแล้วก็แบบอ๋อเออใช่เป็นโค้าอะไรเงี้ยเขาก็แบบโอ้ยอทำมานานหรือยังอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบอ๋อเนี่ยก็แบบ เพิ่งมาแบบเริ่มจริงจังมาประมาณแบบพืชผ้าอะไรเงี้ยเขาแบบเฮ้ยดีมากเลยเขาแบบทํามาตั้งหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบว่าเหมือนกับก็เขินว่าแบบอีดอกสองประโยคองมึงอยากคิดมากอะไรเงี้ยกูก็แบบบอกเขาไปว่าแบบเอ้ยบ้าแบบไม่พูสองประโยคเองอะไรเงี้ยแค่นั้นแหละมึงเขาก็หันมามองชาล้วเขาบอกว่าอืมสองประโยคเนี้ยมากกว่าสองประโยคที่ผมได้พูดนะแล้วคือแบบกูก็รู้สึกผิดว่าแบบเฮียพยามจะไม่แบบเหมือนว่า เฮียกูมีบทพูดอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบไม่เทเครดิตอ่ะก็กลายเป็นเหมือนกับว่าแบบอ้าวอีดอกแล้วที่เขาพยายามทําเพื่อที่จะแบบได้ทําตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยทําให้เรารู้สึกแบบอ้าวอย่างนี้ต้องเซเลบริตคือเหมือนแบบเพื่อนชั้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเอยแกแบบได้ออกทีวีแล้วบันดีบันดีมากเหมือนแบบได้เริ่มแบบเออเหมือนแบบแคสติ้งเรนเตอร์ได้รู้จักได้ไปแบบมีเครดิตอะไรเงี้ยอืมก็ถือว่าแบบเออดีแล้วดีแล้วอะไรเงี้ยซึ่ก็แบบ ดีแล้วดีแล้วแต่ก็แบบเออสนุกมากสนุกมากก็แบบว่าปีนี้หลังจากกลับมาจากไทยก็แบบได้แบบเหมือนกับแบบจริงจังไรเงี้ยก็ได้ทั้งหมดออเดรชันได้ทั้งหมดสามเรื่องเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ถือว่าเรื่องสามสามจอ็อบอ่ะก็สามถึงสี่จ็อบเออก็จ็อบแรกเลยที่ได้คือแบบโอ้ยดีใจดีใจไรเงี้ยเป็นแบบ national commercial คือนึกข้าวไหมคะ่ะแบบว่าเวลาจะทำอะไรอย่างเยมันก็จะมีโกเล็กเล็กใช่ไหมมีแบบ เป้าหมายอะไรย่างเงี้ยแล้วคือ national commercial เนี่ยเป็นอะไรที่แบบอยากได้มากเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบได้เงินได้เงินคือแบบคือออกกี่ทีเขาก็จ่ายจ่ายจ่ายอะไรเงี้ยแล้วคือแบบไม่ว่ามึงจะแบบออกนิดเดียวอะไรเงี้ยคือเหมือนตอนนั้นแบบได้คือได้แบบตอนสมัครไปก็ไม่รู้ด้วยนะว่าแบบนี่คือ national commercial อะไรเงี้ยคือสมัครไปแล้วก็เป็นแบบต้องการคนที่เคยทํางานร้านอาหารฉันก็แบบเราก็เคยนะเราต้องแบบใช้ประโยชน์ของมันให้ถึงที่สุดกูก็สมัครไปเสร็จปุ๊บ มันก็เหมือนแบบเอ้ยอ่ะเรียกเรียกมาออเดชันแล้วก็คือออเดชันคือไม่มีอะไรเหมือนสัมภาษณ์อ่ะก็แบบแล้วฉันก็พูดพูดเหมือนแบบยังเล่าไม่ถึงไหนหเขาก็เหมือนแบบอ้าวโอเคโอเคอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเหมือนแบบตัดบทอ่ะฉันก็นึกว่าแบบอ๋อเออคงไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยปรากฏผ่านไปที่สองอาทิตย์เรียกใหม่บอกคอ่แบ็กคอแบ็กคือเหมือนกับว่าชอบแล้วอะไรเงี้ยดูอีกทีนึงเขาบแบบคั่บแบกรอบนี้โปรดิวเซอร์จะมานั่งดูผ่านหรอวะครั้งที่แล้วดูเหมือนแบบ อืมอะไรเงี้ยคือมัอนเหมือนแบบเราส่งเทปเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาดูแล้วเขาจะเหมือนแบบเรียคออดิชั่นซึ่งการออเดชั่นครั้งแรกของเขาอะไม่มีอะไรเลยคือการถามฉันว่าเคยใช่ไหมแบบเขาต้องการแบบเลคคอร์ดออนเทปว่าฉันพูดว่าฉันอนะเคยทํางานร้านอาหารยุ ung, ่งๆอะไรเงี้ยแล้วสานก็แบบว่าอ๋อเออแต่พอแบบเขาถามจะให้เล่าพอฉันเล่าเขาก็ตัดบทฉันอะไรอย่างเงี้ยนก็นึกว่าไม่ได้ปรากฏว่าได้ก็บอกว่ามาคอลแบ็คเดี๋ยวเราปอรอ,รอบนี้โปรดิวเซอร์มานั่งดูเขาก็ถามถามรอบนี้ก็คือให้ฉันเล่าให้อะไรเงี้ยคือไม่มีอะไรแบบจะดูดูดูแบบ personality, ด ความแบบว่าเออเคยทํางานร้านยุ่งจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยเสร็จปุ๊บก็เงียไปแล้วก็ทราได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าคนที่รู้ก่อนก็คือเอเจนต์กับแมเนเจอร์เพราะว่าเขาเป็นคนดีเเป็นคนแบบว่าแบบปิดจ็อบให้อะไรเงี้ยว่าแบบอ๋อนี่นะถลุกได้แล้วอะไรก็เป็นงานแรกคือแบบมึงอยู่กับแมเนเจอร์คนนี้มาแบบสองสามปีแต่เรียนจบคือเรียนจบปุ๊บเขาแบบเซ็นเลยเชื่อมั่นในตัวชั้นเลยแล้วกูก็แบบไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วกูก็แบบว่า เออไม่มีงานให้เขาเลยไปทํางานร้านผีสิงบ้านผีสิงก็แบบมันก็เป็นงานที่เขาสมัครไปเองเออเองแล้วเงินมันก็ไม่ได้ได้เยอะเว้ยนี่พ่อปะ่ะแล้วมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันจะไปได้เครดิตกับบริษัทเขาเพราะว่าเขาทํางานอีกด้านหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนแบบด้านทีวีด้านอะไรแต่มันเป็นงาน acting ตตเหมือนกันสำหรับเราเรา,เร,า,เร,ารู้สึกว่าแบบเขาสมัครงานให้เราหางานให้เรางานที่เราไป audition ออเราไม่ได้อะมันก็เหมือนกับเขาทํางานฟรีนี่พ่อป่ะเพราะฉะนั้นงานที่เราทําข้างนอกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราให้เขาเหมือนกันพอถือว่าเป็นเอเจนต์เป็นแมเนจเจอระ เป็นอันที่แบบเออเขายอมรับเพราะว่าปกติเขาก็ทางานให้เราฟรีๆอะไรเงี้ยราเออถ้าเราไม่ได้ตังค์เขาก็จะไม่ได้ตังค์เขาแล้วเออก็เป็นงานแรกที่แบบได้อะไรเงี้ยได้ national commercial ทุกคนก็โฮหฮาดีใจมากก็ไปถ่ายแล้วตอนแรกก็คือแบบไปถ่ายตอนแรกอะ่ะเขาก็เหมือนแบบว่าไปฟิตติ้งก่อนไปแบบลองเสื้อผ้าทางานในราหัรแล้วก็แบบเออเสร็จปุ๊บคนอื่นเขาก็เคยเล่นกันมาแล้ว national commercial อะ่ะ ฉันไม่เคยฉันก็ขวงแรกเข้าไปเขาก็เหมือนแบบคุยคุยกันเหมือนแบบลองเสื้อแล้วก็แบบต้องคนนู้นคนนี้ลองแล้วก็มานั่งรออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเนี ee, nee, nee ่ยเนี่ยเนี่ยถ้าสมมติว่าไปถ่ายแล้วอะในตัดต่อออกมาไม่เกินสามวิอะจะไม่ได้ดีซิชวลีซิลก็คือแบบเงินแบบใช้ปุ๊บออกใช้ปุ๊บจ่ายใช้ปุ๊บจ่ายแล้วมีเช็คเหมือนเขาเรียกว่า check เมลบอกเช็คอะไรเงี้ยอืมจะมามันนี่ในเมลบอกก็คือแบบเงินจะมาเป็นแบบว่าค่าแบบลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยซึ่ง นี่คือเหตุผลที่คนอยากได้ในชะ h a n n e l commercial เพราะว่ามันฉายเยอะฉายหลายที่ฉายนานอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ได้เงินเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้รีซีชวลไม่ได้เงินตรงเนี้ยก็จะเหมือนกับได้แค่ค่าเล่นวันเดียว5้า้อยะไรเงี้ยแล้วก็จบมันก็จะแบบไม่ใช่เป้าหมายที่แบบอยากได้ในะ channel commercial อะไรเงี้ยเราก็แบบเ,เฮียกูจะถึง3วิหรือเปล่าเสร็จป,ปุ๊บพอวันไปถ่ายมึงถ่ายแบบเดียวเอง8โมงเช้าถึง10โมงงเงี้ยนัดฉันแบบห้าหก หกโมงเชา้าอะไรเงี้ยแต่แบบถ่ายจริงๆคือแบบสองสามชั่วโมงแล้วก็แบบจบเป็นฉากคือมันเหมือนกับว่าโฆษณามันเป็นตอนตอนตอนแล้วของฉันก็เป็นตอนหนึ่งเหมือนโฆษณาวีซ่าบัตรเครดิตวีซ่าแล้วแบบฉายช่วงโอลิมปิกด้วยมึงแล้วก็คือแบบว่าอู้คือเหมือนคนที่เนี่ยจะอยากได้แบบแนชั่นอลมือร์เชช่วงแบบซูเปอร์โบอะไรเงี้ยช่วงที่แบบโฆษณาเยอะๆโฆษณาเยอะๆแล้วก็คือแบบฉายเยอะๆฉายซ้ำๆโฆษณาตัดเข้าตัดเข้าทําให้แบบได้เงินเยอะอะไรเงี้ยนีคือแบบตัของเราแบบโอลิมปิกกูก็แบบอ่ะก็ยังดีก็ยังดีก็ถือว่าแบบเป็นอีเวนต์อะไร ตอนแรกก็แบบเป็นครัวเป็นครัวแนวยาวอย่างนี้แล้วก็แบบสี่คนมีกันหมดสี่คนคนแรกคือยังไงก็ต้องออกเกินสามวีแน่นอนเพราะว่าเป็นพ่อครัวที่เขาแบบคัดมาโดยเฉพาะคือทุกคนก็เป็นแอคเตอร์หมดนะแต่แบบคนนี้ก็คือแบบเคยแบบทํางานร้านอาหารได้แบบแบบได้ปริญญาด้านทาอาหารอะไรอย่างนี้แล้วก็คือแบบซอยซอยกระลำแบบอย่างรวดเร็วอว่ามึงแล้วก็คือแบบถ่ายทุกอย่างเป็นสโลโมชั่นแล้วก็ให้พวกกูแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกข้างหลังอ่ะคือให้เล่นยุ่งคือมันเหมือนกับว่าแบบเอ ธุรกิจเปิดใหม่หลังโควิดอะไรเงีย้ยทุกคนแฮปปี้การทําง,งานทุกคนยุ่งมากแล้วแบบแต่ถ่ายแบบสโลโมชันเพราะว่าต้องสโลอีอีสับกระลแล้วพวกกูอยู่ข้างหลังคือเหมือนแบบคือจะทาเฮียอะไรจริงไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นจริงสักอย่างหรือาแเหมือนแบบตรงนี้ไม่มีเฮียอะไรตรงนี้ไม่มีเฮียอะไร,ตร,ไะไรแต่มันไม่เห็นอะไรเห็นแค่นี้เพราะฉะนั้นต้องการเห็นกูพุ่งากฝั่งนี้แล้วก็พุ่งมาฝั่งนี้แล้วก็พุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมาคือเหมือนแบบเล่นแตะผักับมึงคือไม่มีการทํางานยุ่งจริงจะหยิบหลอดหยิบเเเีี้้ยยยสวววลลาาิบแ วินาทีที่เอื้อมไปคว้าแล้วดึงหลอดออกมาเนี่ยมันจะช้าเกินไปเราคือแบบก็จะมีการแบบตะโกนคุยกันเหมือนแบบเอ้ยโอเคอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนแบบมึงกูเล่นยุ่งเกินจนมันยุ่งเกินจนกูลืมแบบลืมบทลืมว่าต้องแบบเอ้ยอะไรเงี้ยคือแบบจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้แต่หมายถึงแบบว่าเออเพื่อความสมจริงอะไรเงี้ยแต่คือกูพุ่งไปพุ่งมาพุ่งพุ่ง,งจนกูลืมแบบลืมตอบรับกับใครทั้งสิ้นยุ่งแบบเล่นยุ่งมากอะไรเงี้ยแล้วแบบ บีซีเพลย์อินบีซีอีดอกแล้วก็คือเออแล้วก็เหมือนแบบตอนแรกก็กลัวมากตอนแรกคือแบบคนแรกแล้วก็สองสามสี่หล่ะให้กูอยู่คนที่สามแล้วกูก็แบบประมาณคนที่สามคนที่สี่แบบข้างหลังกูนี่เอ็กซ์ตร้าแหละแล้วคือกูอยู่ข้างหลังอยู่แล้วกูก็แบบอีดอกถ้ากูออกไม่เกินสามวิทำยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบแล้วก็แบบว่าเออ ซ้อมไปซ้อมมาเปลี่ยนที่กูไปอยู่หลังคนสับกระลำกูแบบนั่นไงยังไงก็ต้องเกินสามีแล้วว่ากูอยู่หลังไอ้นี่เลยแล้วปรากฏว่าก็เป็นแบบก็เล่นยุ่งแล้วอีกข้างหลังนี่คือมึงให้ถือจานสเต็กจานสเต็กอันใหญ่ทนันทีแล้วแบบว่าเขาก็ถือเขาก็ถืออย่างนี้มับอกว่าเฮ้ยอันนี้ข้างหลังเนี่ยอย่าให้ถือจานแบบนี้เป็นแบบมิวสิคลแบบข้ามหัวมึงเหมือนยกข้ามหัวแล้วคือไอคนนั้นก็คือทางานร้านอาหารจริงนึกเ mm. หรอแล้วมันก็เหมือนแบบคือจานสเต็กหนักมากแล้วมึงจะให้กูยกแบบนี้ แบบข้ามหัวคือแบบไม่มีความเซฟแต่แบบแต่คือแบบเออมันก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้แบบทำหล่นอะไรอย่างเงี้ยหรอกแต่หมายถึงแบบมันก็แบบอันบริสติกเหมือนเวลาแบบแดกเบอร์เกอร์เราถือเบอร์เกอร์แบบนี้ก็แบบเออปรากฏว่าก็แบบรอรอรอโฆษณาออกมาอีดอกเห็นกูนึงวิแต่ว่าได้คนพบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเลือกเราเข้ามาเนี่ยเขาจะแค่เขาจะเรียกว่า OCP on camera person อ่าแล้วก็จะมี background BG ถ้าสมมุติว่ามึงเป็น on camera person แล้วเนี่ย แม้ว่ามันจะถ้ามันมีหน้ามึงอ่ะถือว่ามึงต้องได้ residual เออคือมันเหมือนกับว่าไม่ต้องสามวิการสามวิเนี่ยมันคือข้อยกเว้นในกรณีที่แบ็กกราวอะถึกถูกดึงขึ้นมาข้างหน้าแล้วเป็นแบบว่าจากเดิมจะต้องโมมัวมองไม่ค่อยเห็นถ้าเห็นหน้าเขาเกินสามวิอะต้องเลื่อนเขาขึ้นมาแล้วให้ residual เขาเออเพราะว่าปกติเนี่ยแบ็กกราวก็คือจะแบบจ่ายแค่วันนั้นวันเดียวจบอืแต่ถ้าวันไหนเป็น คุณเป็นแบ็คกราวผู้โชคดีที่ถูกแบบว่าดึงขึ้นมาข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเห็นหน้าคุณในโฆษณาเกิน3วินาทีเนี่ยคุณก็จะต้องได้ตังค์เมลบอกมันนี่ประมาณนี้เออแล้วก็อ่ะแล้วก็งานที่สองงานที่2ก็แบบงงๆแบบบ้าบอมากเหมือนแบบเหมือนแบบก่อนหน้าเนี้จะมีความกลัวแบบเฮ้ยแกถ้าไม่แต่งหน้าแล้วหน้าจะเฮี้ยมากแล้วแบบออดิั่นแล้วก็ไม่ได้งานอะไรเงี้ยอี e, ทุกงานที่ได้เนี่ยคือไม่แต่งหน้าเลยนะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบต้องการแบบคาแรคเตอร์หน้าปลวกไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเอออันนี้คือแบบไปนอนบ้านเพื่อนแล้วก็แบบไม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นมีเอาขาตั้งมาอันเดียวกับมือถือแล้วฉันก็แบบว่าไอ้มีออเดชั่นทำยังไงดีวะอะไรเงี้ยที่อัดก็ไม่มีฉันก็แบบไปเดินหาข้างหลังบ้านมันมีถังขยะใหญ่อะไรเงี้ยฉันก็เอาเอาสแตนไปตั้งบนถังขยะหาองศาให้มันแบ็คกราวด์ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออได้แล้วแต่แดดไม่ได้ต้องแบบรอแบบบ่ายสองให้แบบ เงาของกันศาสตร์มันศาสตร์ลงมาเพื่อเป็นแบ็กกราวด์อะไเงี้ยคือแบบแล้วก็แบบได้เออคอแบ็ก oh, <c oughs> กูก็ตั้งถังขยะอันเดิมไปค้างบ้านเพิ่มสอวันกู <c oughs> ออร์เดเช่นได้เป็นแบบอันนี้นอนยูเนียนนอนยูเนียนคืองานที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้รีซิวลแเป็นแบบจ่ายทีเดียวจบแต่ว่างานนอนยูเนียนมันเยอะช่วงเนี้ยเหมือนแบบเออเออเป็นของ WhatsApp เออตอนแรกก็แบบเวลาได้โฆษณา,าพวกนี้ก็จะแบบบอกใครไม่ได้โพสต์ไม่ได้อิสัตกูรอจนแบบทุกอย่างแม่งออกมาหมดแล้วถึงคอยมาพูดแล้วก็แบบเออเออได้ WhatsApp แล้วแต่ปรากฏว่าวันที่มาถ่ายก็เพิ่งค้นพบว่ามันมีสองเจ้านะมันจะมี WhatsApp global กับ WhatsApp อินโดนีเซียแล้วกูอ่ะเป็น WhatsApp อินโดนีเซียคืออะไรวะปรากฏว่าก็คือมันก็จะเป็นแบบชนีผิวขาวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า ใส่แขนกุดเกงขาสั้นแล้วก็แบบยกน้ำหนักเป็นแบบว่าเหมือนโทรคุยกับเพื่อนใน w h a ช s a p p ว่าแบบฉันออกกําลังกายเสร็จแล้วนาวิงวิ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็เหมือนแบบอ๋อแต่ของเราเราต้องใส่แบบฮิยับแขนยาวขายาวคือแบบจะไม่เห็นผิวหนังอะไรเงี้ยแล้วก็คือฉันก็กลัวมากว่าแบบเขาจะรู้ว่าฉันไม่ใช่อินโดแต่กูคือแบบไม่ได้นะกูออร์ดิชั่นได้งานมาแล้วกูอยากได้เงินอย่ามาเอากูออกนะอะไรเงี้ยนึกภาพแแล้วมันคือมันไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรมันเอาแค่หนังหน้าแบบ ได้ก็คือผ่านอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วแบบว่าออรดิชันมาแล้วว่าแบบทำเอ็กเพรสชั่นอะไรอย่างนี้เขาชอบเขาโอเคอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฉันก็รอเสร็จปุ๊บปรากฏว่าวันที่แบบมาถ่ายอะฉันก็ไม่กล้าบอกใครเลยฉันก็แบบว่าไม่บอกใคร <laughs> ผู้สังกฤษอะไรอย่างนงี้่มา,าจนกระทั่งมีคนนึงเหมือนแบบมาเป็นแบบว่าแบบกกราวในซีนฉันแล้วก็คือแบบเขาก็นั่งๆอยู่ก็มีคนถามเขา แล้วคือเขาก็ฉันก็ถามว่าเออชื่ออะไรอไรเงี้ยภาษาอังกฤษเขาบอกอ๋อชื่อเพรมแล้วฉันก็แบบอุ้ยก็นึกในใจแบบอุ้ยเฮ้ยมันจะบังเอ,อ,อิญเลไหมหรอกอะไรเงี้ยปรากฏมีคนถามเขาาเขาก็อ๋อฉันเป็นคนไทยกูแบบในแอดอินโดนีเป็นคนไทยทั้งคู่เลยเยเออแล้วก็แบบว่าเออก็เจอคนไทยก็มามอยแฮปปี้อะไรเงี้ยแล้วก็แอบดบฝรั่งออกมาแล้วนะแอดฉันยังไม่ออกอาหาไม่ได้หาไม่ได้ใครหาได้หายดูหน่อยนะเป็นแบบ w h a t s a อ p ของ Indo, อิงนโดอะไรเงี้ยแล้วก็ เออแล้วหลังจากนั้นอันที่สามก็เป็นแบบว่าอ,อ,อันนี้คือไม่ไม่ได้ได้ตังค์แบบเพื่อที่จะไปถ่ายอะแต่เหมือนกับเหมือนคัดเลือกเขาให้เข้าไปถ่ายอะไรเงี้ยเหมือนเป็นแบบ เกมโชว์ show, You Bet You l i f e อะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบเป็นรายการเกมโชว์ที่แบบเอามาทําใหม่อะไรเงี้ยเหมือนแบบดังมากเมื่อตอนปีหนึ่งเก้าสองศูนย์แบบโบราณบานบุรีทีวียัางขาวดาอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาทําใหม่โดยที่แบบเอาดาราเจเลโน่เนี่ยมาเป็นพีกรอะไรเงี้ยแล้วก็มีมีแบบว่าคนจากทั่วประเทศเหมือนสมัครเข้าไปอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเป็นวิดีโอดูว่าแบบเออคนไหนหน่าสนใจอะไรเงี้ยแล้วก,แวก็แล้วก็เรียกเข้าไปแล้วก็ เออเราก็เหมือนกับส่งไปทีชส่งีิวเ,วเข้าไปแล้วเขาก็แบบเออคอ l l back อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าสุดท้ายเลือกเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าออก็เข้าไปเล่นเกมแล้วก็คือถ้าเล่นได้ตังก็คือตังนั้นก็คือเราได้แต่ถ้าไม่ได้ตังก็ ก็แบบเออจบไปอะไรเงี้ยมันมืนเป็นโอกาสได้ไปเล่นเกมอะไรเงี้ยก็แบบสนุกดีแกก็เป็นประสบการณ์ที่ดีก็ได้ไปเจอคนมาจากทัวทั่วเมกาเลยแบบบินมาที่นี่อะไรเงี้ยคือฉันก็โชคดีก็นั่งรถเมไปอะไรเงี้ยแต่แบบทุกคนคือแบบบินมามีโรงแรมอะไรเงี้ยแล้วคือแบบทุกคนก็จะมีความแบบ มีความสนุกสนุกอะไรบางอย่างที่แบบเกมโชว์เขาเลือกมาอย่างเงี้ยเช่นแบบมีคุณยายคนหนึ่งที่เป็นแบบโอ้มาแข่งเกมโชว์นี้อ๋อที่เขาเลือกยายเพราะว่ายายเนี่ยมีชุดน้ำชาอยู่ที่บ้านทั้งหมด3 0 0พันชุดคือแบบคุณยายสะสมชุดน้ำชาอะไรเงี้ยแกหรือว่าแบบมีคนนึงเป็นแบบว่าบอลลูนอาร์ติส์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำรูปบอลลูนเป็นหน้าเจเรนูเลยเืออะไรเงี้ยหรือว่ามีคนนึงคือแบบไม่รู้ตอนแรกอะไรเงี้ยมารู้ทีหลังว่าแบบอ้ามึงเป็นแบบว่าเจ้าของแบบ เจ้าของสถิติกินเนสบุ๊กในการเล่นหูลาฮูปขึ้นลงบันไดที่สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมากมากขั้นที่สุดเลยเยแบบเฮ้ยคุยกันตอนนั้นก็ดูปกติดีแต่หมายถึงว่าเ,าเออมันก็จะมีอะไร,ประแปลกๆเงี้ยเหมือนมีคนนึ่งเป็นแบบอ๋อเป็นแบบแชมป์หมากรุกในสมัยเด็กแล้วตอนนี้ก็คือมาเป็นนักแสดงแล้วก็ พรุ่งนี้แบบกําลังจะออกเทปอะไรเงี้ยคือแบบอะไรวะเออเออคนที่เล่นกับเราก็คือแบบเออเป็นตํารวจแต่ก่อนหน้านั้นก็คือแบบเล่นวงร็อกอะไรเงี้ยแล้วก็คือเป็นตํารวจที่แบบไปเล่นเกมโชว์มีเกมโชว์ที่อะไรสมัครไปทุกเกมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นทุกเกมอะไรเงี้ยก็แบบเออเป็นก็จะมีแบบเออเกมโชว์คอปอะไรเงี้ยในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยเออแล้วก็อันนี้สุดท้ายที่เพิ่งออกไปก็คือเป็น NCIS แล้วก็เป็นเป็นอันแรกที่เป็นแบบเป็นด้านงานแสดงจริงๆอะไรเงี้ยเป็นแบบเทเลเตคอลอะไรเงี้ยถึงว่า บทน้อยแต่วอาเออมันได้เอเจนต์แบบก็ดีใจไงเพราะว่าก่อนนั้นก็คือแบบโอ้ยเมืองเล่นอยู่ไทยตั้งแต่แบบปีไหนแล้ววะสองพันสิบสี่นี่แบบโอ้ยเหมือนแบบไม่มีไม่มีเครดิตแบบทีวีอะนึกออาปะเอออันนั้นมันเป็นช่วงแบบโอ้สี่ปีนู้นเมื่อหกปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเฮ้ยหาเครดิตใหม่แล้วก็มันก็แบบเออมันก็ยากที่จะได้อะไรเงี้ยวันก่อนมีบทคนไทยมาฉันก็แบบ ออริช Aud ั่นออดิชั่นลรวก็แบบว่าโอ้ยเพื่อนคนไทยกูได้ไปอีกแล้วเออมันก็แบบสู้ตายเออจบไปสวัสดีค่ะโอ้ยเมื่อกี้ลืมพูดไปอันหนึ่งคือการจะดูว่านักแสดงคนไหนแม่งสำคัญที่สุดอะเขาดูจากนัมเบอร์ในคอชี้ไงแล้วคือเป็นแบบว่าพระเอกแม่งก็นัมเบอร์วันะคะแล้วก็นัมเบอร์ทูนัมทีถ้าได้ดูคลิปที่กูกูนัมเบอร์ e คือ วันนั้นคือเหมือนแบบถ่ายกันอยู่กับกี่กคนอนะฉันคือลำดับที่22ของวันนั้นอะไรเงี้ยพ่อบอกปะเออมันก็จะมีแบบเอกนางเอกนี่นีเเน่เป็นลำดับลำดับลำดับแบบเออไล่มาเออถ้าสมมติว่าแบบท็อปออฟโชว์เก s t a าอะไรอย่เงี้ยก็เป็นแบบอันดับต้น,ตนๆอะไรอย่เงี้ยเออเดี๋ยวรอเลขหลักเดียวเมื่อไหร่ค่อยมาคุยไหม <laughs> เออพอ